ตอนที่ 43 ว้าว หล่อนกำลังจะไปหาแฟนงั้นเหรอเสี่ยวหยุน แฟนของหล่อนขับรถยี่ห้อ BMW เลยอ่ะ ฉันก็เห็นเขาแล้วล่ะ หล่อซะด้วยสิ ฉันสงสัยจังเลยว่าหล่อนไปจับผู้ชายเศรษฐีอย่างนั้นจากที่ไหนอ่ะ ฮ่า เธอเห็นไหมล่ะ เมื่อก่อนหล่อนใช้แค่แบรนด์ก๊อปเกรดเอ ตอนนี้น่ะใช้แต่ของแท้เลยนะยะ ช่วงนี้เลยดูโดดเด่นขึ้นมาเลยอ่ะ แทบจะผงาดขึ้นฟ้าอยู่แล้ว นึกว่าเราดูไม่ออกหรือไง เธอดูถูก เธอพูดถูก หน้าตายิ้มกรุ้มกริ่มขนาดนั้น ฉันไปก่อนนะคะทุกคน ตรวจหอคืนนี้โปรดช่วยเก็บเรื่องนี้ไว้ด้วยนะคะ อืม ไปเที่ยวเถอะ คืนนี้เราจะช่วยบอกว่าเราอยู่กันครบเอง ขอให้สนุกนะจ๊ะ ดูท่าทางหน้าตาเธอเข้าสิ ฮ่า คืนนี้ยังไม่กลับมามีเรื่องดีๆเกิดขึ้นแน่ ชะ ฉันไม่สนว่าพวกหล่อนจะนินทาฉันยังไงหรอกย่ะ กลุ่มพวกคนในโรงเรียนที่รู้จักแค่ซุบหัวนินทาชาวบ้านเท่านั้น <laughs> ฉันกับพวกเธอมันคนละชั้นกัน ฉันเข้ามาในเมืองก็เพื่อจะหลบพวกกลุ่มคนขี้แพ้อย่างพวกเธอนี่แหละ คืนนี้ฉันก็จะมอบความสาวอันทรงคุณค่าให้คุณเกาก่อนแล้วกัน ในเมืองหลวงอย่างนี้ อยากได้สาวมหาวิทยาลัยที่ยังมีพรหมจริตแบบฉันนี่ก็หายาก มันก็ยากที่จะหาได้แล้วล่ะนะ พี่ลู่ครับ คุณท่านส่งข้อความมาบอกว่าจะกลับประเทศเยอรมันเดือนหน้าครับ อืม นายไปเตรียมตั๋วให้เรียบร้อย ครับพี่ลู่ ตอนเที่ยงมีคนส่งเอกสารมา พี่ยังไม่ได้อ่านนะครับ อืม พี่ลู่ มีเบาะแสว่าเกาเฟิงนัดเจอกับลู่เซียวหยุนที่ดีเคครับ ที่ดีเคคลับมาครับ อ๋อ ดีเคคลับเป็นคลับมั่วสุมที่อยู่ในการดูแลของเกาเฟิง ที่เปิดต้อนรับเหล่าพวกเศรษฐีที่มีความสนใจเรื่องลามกโดยเฉพาะสินะ ดี เอาล่ะ พวกเราไปชวนอันยี่ออกไปเล่นอะไรใหม่กันเถอะ พี่ลู่ครับ หืม เจินจือ เจ้าอันยี่นั่น อันยี่ทำไม เออ ไม่มีอะไรครับ เจินจือ เรื่องเกี่ยวกับอันยี่ ฉันไม่อยากให้นายละเลยอะไรไปนะ นายต้องรายงานทุกเรื่องที่เกี่ยวกับอันยี่ให้ฉันทราบ เรื่องอะไรก็ตาม เข้าใจไหม พี่ลู่ ผมไม่อยากให้พี่กับเจ้าอันยี่นั่นยุ่งเกี่ยวกัน ตอนที่ 44 พี่ลู่ ผมเป็นห่วงว่าถ้าคุณท่านลู่กลับมาแล้วรู้เรื่องเข้า เฮ้อ นี่แกกำลังล้อฉันเล่นอยู่หรือไง โอเค โอเค ไปทำงานที่ฉันสั่งให้แกไปทำ แค่นั้นก็พอแล้ว ฉันกับอันยี่จะเป็นยังไงก็ไม่เกี่ยวกับแกแล้วกัน มันไม่ได้เกี่ยวกับแก ครับพี่ลู่ ผมเข้าใจแล้ว ดีเคครับ ฉันเห็นกับตาเลยว่าผู้หญิงคนนั้นเข้าด้านในแล้ว น้องอัน ฉันเกรงว่าแกคงต้องระวังให้มากขึ้นแล้วละ เดี๋ยวจะโดนสวมเขาเอานะ เอ๊ะ คนพวกนี้ตั้งใจจะยั่วให้ฉันโมโห ในฐานะลูกผู้ชายยังไงซะ ฉันก็ไม่คิดจะไปไหนอยู่แล้ว นี่ถ้าคุณเสี่ยวหยุนอยู่ข้างในนั้นจริงๆแล้วก็ ฉันจะทำยังไงดีนะ สำหรับคุณลู่และทุกท่านจะใช้ห้องส่วนตัวหรือว่าห้องโถงดีครับ พวกเราไปที่ห้องส่วนตัวของคุณเกาของพวกนาย ได้ยินว่าวันนี้คุณเกาจัดฉลองเป็นพิเศษ เราอยากมาดูสักหน่อยนะ เกรงว่า เดี๋ยวได้ครับ แน่นอนครับ คุณลู่ คุณเจียน ทางกระผมจะให้คนพาพวกคุณเข้าไปนะครับ ผู้จัดการครับ คุณเกาเป็นหัวหน้าของเราต่างหากล่ะครับ คงไม่จำเป็นต้องเอาหน้ากับคุณลูกหรอกมั้งครับ แกคิดว่าฉันโง่กว่าแกหรือไง นี่เป็นเรื่องที่คุณเกาสั่งมาเองต่างหากล่ะ ว่าต้องให้ลู่เฟยไป๋และผู้ติดตามไปพบคุณเกาให้ได้โดยไม่มีสิ่งกีดขวาง คุณเกาครับ เขามากันแล้วครับ คุณเกาคะ ฉันเวียนหัวจังเลยค่ะ รอไม่ไหวแล้วเหรอ เออ คุณใจร้ายจริงๆเลยนะคะ พอดีเลย ฉันก็รอไม่ไหวแล้วเหมือนกัน อันยี่ นายดูนี่ ผู้หญิงที่นายเชื่อใจยังไงล่ะ ในฐานะเพื่อนนะ ฉันยังทนดูไม่ได้เลยล่ะ หืม มากันแล้วล่ะ เซียวหยุน เฮ้อ ตอนที่ 45 อันยี่ มีปลามากมายในท้องทะเล มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร อ้า คุณเกา พี่เฟิง ไอ้เวร ไอ้โง่นี่มันมาได้ยังไงวะ เฮ้ย เหมาะเหม็งเลยว่ะ แก อันยี่ อันยี่ นายทำอะไรเนี่ย ที่รัก ที่รักของฉัน คุณไม่เป็นไรใช่ไหมคะ โอ้พระเจ้า คุณเลือกไหลแล้ว กลับมายุ่งย่ามแล้วก็ ในใหญ่เล่นแกตายแน่ ถอยออกไป ลูกเฟยไป แกบ้าไปแล้วหรือไงวะ ฉันปวดใจมากเลยละนะคะ เซียวหยุน ฉันรู้ว่าเธอถูกบังคับมาไม่ต้องกลัว ฉันจะพาเธอหนีไปเอง ไปอยู่ด้วยกัน แก พวกแกนี่ ไอ้บ้า ฉันไม่อยู่ ฉันไม่รู้ว่าแกพูดถึงอะไร เสี่ยวหยุน เธอ <laughs> แฟนของแก หญิงคนนี้เสนอตัวมาหาฉันเอง แกควรจะขอบคุณฉันที่ช่วยจัดการสินค้าชิ้นนี้ให้แกถึงจะถูกสิ เป็นไปไม่ได้ เสี่ยวหยุนใส่เสื้อขนาดนี้ไม่มีทางเป็นอย่างที่แกพูดหรอก งั้นเธอพูดเองสิ ฉันกับอันยี่ เธอเลือกใคร แน่นอนว่าต้องเลือกคุณกาวสิคะ คุณไม่รู้อะไร อันยี่ที่จริงแล้ว นายอันยี่ก็เป็นแค่ครอบครัวถังแตก แถมยังมาหลอกฉัน มาเป็นนายใหญ่ของบริษัทอีก คลื่นไส้จะตายอยู่แล้วค่ะ ตอนที่46งั้นคุณลูกก็ถูกเบี้ยวนัดอีกแล้วเหรอ ไสหัวไปซะ เฮ้อพี่เตา เรามาเอาจริงเถอะ นี่มันกี่รอบแล้วครับเนี่ย ไอเด็กนั่นชักไม่รู้อะไรดีอะไรเลวแล้วสิ พี่ลูกนัดแล้ว ไม่รู้กี่รอบ แกจะไปรู้อะไร ถูกสวมเขาอันเบ้อเร่อขนาดนั้น ถ้าเป็นฉันแล้วก็คงไม่กล้าโผล่หัวออกมาแล้วล่ะ บริษัทยุ่งมากเลย ฉันไปไม่ได้แล้วล่ะ พวกเธอเล่นกันไปเลย ขอให้สนุกนะ ไปตายซะ คุณไม่รู้หรอว่าอันยี่ที่จริงแล้ว ครอบครัวในอันยี่น่ะถังแตก แถมยังหลอกฉันว่าเป็นเจ้าของบริษัทใหญ่อีก คลื่นไส้จะตายอยู่แล้ว <laughs> เสี่ยวหยุนเธอ สำหรับเธอ ฉันไม่มีค่าแต่แรกแล้วสินะ แบบนี้นี่เอง ฉันเข้าใจแล้ว ฮะ ในที่สุดก็เข้าใจแจ่มแจ้งแล้วเหรอ หลังจากนี้ก็อย่าหยิบขยะไปทั่วอีกล่ะ อยากได้ผู้หญิงแกมาหาที่ฉันนี่ยังดีสักกว่า แกอยากได้เท่าไหร่ ฉันก็ให้แกเท่านั้น นักเรียนสาวใหญ่ แกอยากได้แบบไหนก็ได้หมด ขยะรีไซเคิลกลับไปยังชนิดของมันได้แล้วล่ะ เกาเฟิง ในฐานะสถานีขยะของพวกแกก็เป็นทั้งสาวกระต่าย เป็นทั้งหนุ่มสาว อย่างว่า กลับไปอย่าลืมรวมตัวกันไปตรวจที่โรงพยาบาลด้วยล่ะ ก็ขยะไง เชื้อโรคมันเยอะมากน่ะ คุณกาวคะ ฮ่าฮ่า เอ๊ะ อันยี่ เฮ้อ ดูละครจบแล้ว ไปกันเถอะ ฮ่าฮ่า คุณกาวครับ ไหวไหมครับ คุณเกาคะ ฉันไม่เคยชอบนายอันยี่นั่นเลยนะคะ มีแต่หมอนั่นมายุ่งยากฉัน อ้า คุณเกาครับ คุณเกาครับ พานายนี้ขึ้นไปไว้ชั้น 11 จากนี้ไปหล่อนเป็นสินค้าสาธารณะของแขกชั้น 11 ตอนที่ 47 ครับคุณเกา ครับคุณลูก อะไรนะคะ สินค้าสาธารณะของชั้น 11 อะไรกัน ไปกันเถอะ ชั้น 11 มีอะไรสนุกให้เธอทำ ที่นั่นมีแต่เขต VIP เด็ดๆทั้งนั้นเลยนะ ไม่นะ พวกแกทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะ ฉันเป็นนักเรียนมหาวิทยาลัยเอ็ก ฉันจะแจ้งตำรวจ อย่าลืมไปแจ้งสาธารณะการตายของเธอว่าตายด้วยอุบัติเหตุล่ะ เอาหญิงคนนี้ไปสนุกชั้น 11 ถ้าหากถูกแขกเล่นงานจนตายแล้วก็ เอาไปตบรางวัลเป็นอาหารของสุนัขเฝ้าประตูชั้นล่างซะ อันยี่ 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 นายโกรธเหรอ เปล่านี่ ฉันจะไปโกรธคนอย่างพวกนายได้ยังไง บริษัท AW ประธานอัน อรุณสวัสดิ์ค่ะ อรุณสวัสดิ์เสี่ยวจาน อรุณสวัสดิ์ทุกคน อรุณสวัสดิ์ครับ เลิกงานหรือยังอันยี่ ฉันจองโต๊ะที่ภัตตาคารเรียบร้อยแล้วนะ ทานข้าวเที่ยงด้วยกันเป็นไง พี่อัน ยุ่งหรือเปล่าครับ ทางนี้มีข้อเสนอใหม่จำเป็นให้คุณยืนยันอยู่นะครับ ขอโทษนะคะ ขอโทษนะครับคุณลู่ ผมนัดกับเพื่อนร่วมงานเรียบร้อยแล้วอะครับ สะดวกครับ เลิกงานเชิญทุกคนทานข้าวเที่ยงร่วมกันนะครับ ผมเลี้ยงเอง โห เลิกงานแล้ววันนี้พี่อันเลี้ยงข้าว ว้าว เลี้ยงข้าวเหรอครับ ไปกันไปกัน